อ่าสวัสดีย่ำเที่ยงย่ำบ่ายพี่น้องนะครับสบายดีพี่น้องสบายดี อัปเดตอ่าเวทีก่อนตอนนี้จานร้อย เพิ่นมาเบิ่งให้เพิ่นสิเฮ็ดป้าย สองคูณสามบ่ ครับ สองคูณสามบ่เฮ็ดป้ายอ่า ป้ายอันมือไล่สดกลุ่มปิดนะพี่น้องนะครับแล้วก็สิว่าสิลงฟืนลงไฟ นะครับ ถ้าอาจารย์เก่งมาตั้งแต่สิงห์บุรีอีกนะครับอาจารย์เก่งเพิ่นเป็นสร้างไฟประจำทีมงานนะครับเพิ่นอยู่ จังหวัดสิงห์บุรีเพิ่นอยู่ภาคกลางพุ่นล่ะพี่น้องเพิ่นสิมาวันที่สิบสาม สิบสี่ นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิมาลงไฟให้นะครับเพิ่นก็สิมาเล่นไฟให้นำ นะครับ ทางด้านฟืนไฟก็อาจารย์เก่งเพิ่น
อ้ายฮักเจ้า
วัด วัดเอาอยู่บ่ สองห้องกันแล้ว
สองคูณสามนะสองคูณสามนะ
สองคูณสามเนาะ
ค่อยหาจะให้มันเต็มนี่แต่ว่า
เออเออ
มันยาวโพด
แต่ว่าไฟจานนึงเพิ่นลงแล้วขอคอยส่งให้เจ้าทั้งไล่แล้ว
อ่ะ
ตามรูปที่ส่งให้เบิ่งกันเพราะว่าเฮ็ดเฮาเฮ็ดกราฟิกไปแล้วนะ เวทีก็สูงเอาเวทีแท้รถพี่น้องเวทีตามที่เฮาออกงานทั่วไปพี่น้อง ทั้งสปป.ลาวในส่วนมากเพิ่นเฮ็ดเวทีสูงจังซี่ล่ะนะครับเพราะว่า มันก็ปลอดภัยสำหรับนักแสดงนำ นะครับยาม เพิ่นมาจับไม้จับมือก็พอดียื่นมือถึงกัน นะครับ
ตัวหน้านี่เห็นยังว่างแบบนี้เลยบ่
ตัวหน้าเพิ่นสิเอาผ้าอันป้ายอิหยังมามาใส่อยู่ป้าย เพิ่นสิปูแป้นอีกอยู่ตัว
อย่ามาปะอยู่
เพิ่นสิปูแป้นอันนี้เอาผ้าคลุมไว้ซื่อๆย้านฝนตกห่ำเพราะว่าฝนตกดุ คันบ่คลุมไว้มันอันถึกฝนแล้วย้านมันโพง พอแป้นมันสิมักโพงอะนะ มาออกแบบป้ายครับให้อาจารย์ร้อยเพิ่นออกแบบป้ายให้ นะครับ เสียมาติดมือไล่สดกลุ่มปิดเฮาสิได้ติดแนวใดหั้นนะ
ติดก่อนแล้ว
ติดก่อนแหละแต่ว่าป้ายนี่ สองสามมื้อเนาะจ๊ะคันสั่ง
แม่น
เนาะ
เราต้องได้
อ่า
ออกแบบให้มันได้แล้วก็ไปช่างเขา
อ่าอ่าอ่า
ยันมันยันขั้นตอนปิ่นเพื่อมันช้า
เออขั้นตอนปิ้นนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นเบิ่งเทิงเวทีก่อน อ้าย ก็กว้างอยู่ใหญ่อยู่พี่น้องครับขึ้นมาเทิงๆเวกว้างใหญ่ นะครับ เวทีประมาณเจ็ดเมตร เจ็ดเมตรแปดเมตรครับพี่น้องความยาวของเวที พื้นเวทีเฮาก็ แป้นบักอย่างหนาพี่น้อง มาตรฐาน เดี๋ยวเอาผ้าออกเพราะว่าช่วงนี้ฝนยังเลงอยู่ก็เลยเอาผ้าคลุมไว้ก่อนพี่น้อง ภาวนาวันที่ยี่สิบอย่าจะมีฝนเท่านั้นล่ะ นะครับ ย่านอย่างเดียวพี่น้องย่านที่ฝนนี่ล่ะ คือสิบ่มีดอกเนาะเพื่อสิฮอดวันที่ยี่สิบพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเฮาก็บ่มีโดมคือ เพิ่นเฮาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง นะครับ เดินก็ถือว่ากว้างเติบอยู่ดอกนะครับ ผู้ใดอยากมาเบิ่งหน้าเวทีก็ เพิ่นก็สิมาเบิ่งอยู่มื้อไลฟ์สดนะครับ เวทีเทิงนี่ก็สูง นะครับความสูงของเวทีก็ เกือบสองเมตรพุ่นล่ะครับความสูง เดี๋ยวจังประดับประดาฟืนไฟแล้วก็ติดตู้ลำโพงนำนะครับพี่น้อง ทีมงานไล่สดก็ใส่กล่องสามตัวนะครับ มีกล่องสามตัวพากันไล่มืองานนะครับเอาฝากพี่น้องป้องปายเฮาเด้อนะครับอ่าซอยอันสนับสนุนบัตรนะครับพี่น้องวันที่ยี่สิบบัตรหนึ่งร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะเป็นไลฟ์สดครั้งแรกของวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนแห่งสปป.ลาวนะครับพี่น้องเนาะแขวงสะหวันนะเขตเมืองสองคอนไลฟ์สดครั้งแรกนะครับพอง่ายกันตั้งแต่เกิดมากับหัวเตสิเฮ็ดเทื่อแรกนี่แหละพี่น้องนะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับก็อยากให้พี่น้องป้องไปเฮาเขามาเบิ่งนะครับว่ารูปแบบการแสดงแนวใดรูปแบบการเล่นดนตรีแนวใดนะครับพี่น้องเนาะทางสปป.ลาวเฮาเล่นแนวใดนะครับมีเพลงไทยบ่มีเพลงลาวแน่ภาษาสลับเปลี่ยนกันไปนะครับเพลงไทยเพลงลาวเฮาก็เล่นได้เบิดนะครับพี่น้องนะไลฟ์สดแล้วเฮาก็สิเตรียมวอร์มฟงฟอร์มวงไว้ถ้าออกงานบัดนี้นะครับอีกจักหน่อยเฮาก็สิเริ่มเข้าสู่หน้างานแล้วนะครับเฮาก็สิได้ออกงานออกการกันนะครับทีมงานเฮาก็แกะเพลงแกะหยังอยู่นี่ล่ะพี่น้องนะครับโอ้อิ่มข้าวบ่
อิ่มไข่กระทะ
อิ่มไข่กระทะ
ตำเจ้าเฮ็ดให้บ่าวร้อยก่อน
โอ้ตำเจียวบักขามหน่อยบ่แปลบักขามอาจารย์เออเอาเอาใส่ละบ่าวสวยไปใส่ละบ่าวสวยกินนั่นได้กินไข่กระทะแล้วบ่บ่าวสวยนั่นโอ้ยอุตส่าห์นำมาบ่าวสวยก็ดีท้ายแล้วบ่อัปเดตแล้วบ่ช่องอันบ่าวสวยชาแนล
กำลังออก
โอ้เอาเอาเอา
เอฟซีจันลอยเบิร์ส
ให้พี่น้องเบิ่งนำกันหลายๆมุมเพราะว่า YouTube เฮาก็หลายคนบ่ว่าจะเป็นจาล้านหน้าล่ามบ่ว่าจะเป็นบ่าวสวยชาแนลนะครับก็พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งหลายๆช่องนะครับความเคลื่อนไหว
ตรงนี้จ้าร้านบ่ค่อยว่าง
ของทีมงานเฮานะครับพี่น้องเนาะนะรถก็ว่าให้สร้างมาเบิ่งสิได้สตาร์ทอีกสองคันรถสิบล้อคันนี้กับคันนั้นเพราะว่าคันนั้นสตาร์ทติดแล้วนะครับรถอีกสองคันก็บ่ทันได้สตาร์ทอยู่ส่วนเวทีตัวนี้เฮาก็เอาไว้เป็นหม่องซ้อมนะครับเวทีหน่อยที่เฮาเฮ็ดไว้ตั้งแต่ตำอิฐตำกอแต่ที่แรกนะครับเวทีตัวนี้เฮาก็เอาขนโค้งไปพุ่นแล้วก็เลยเอาลงว่างพื้นเลยนะครับพี่น้องเป็นว่างพื้นไปเอาไว้ซ้อมแล้วก็เอาไว้เป็นเป็นหม่องไลฟ์สดพบปะ เอฟ ซี เฮานะครับยามเฮาไลฟ์สดศุกร์เสาร์อาทิตย์เฮาก็มาไลฟ์สดอยู่นี่นะครับพี่น้องยามเมื่อคืนมาซ้อมแล้วเฮาก็พากันไลฟ์สดอยู่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นหม่องไลฟ์สดเป็นหม่องซ้อมอ่ะบ่แม่นหม่องไลฟ์สดดอกเป็นหม่องซ้อมแต่ว่าก็สิมีการไลฟ์สดพบปะแฟนคลับ เอฟ ซี มื้อศุกร์เสาร์อาทิตย์นำนะครับเป็นรายการ น้อยๆนะครับ เฮากะเฮ็ดอยู่นี่ เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เฮากลับมาไลฟ์สดสู่พี่น้องเบิ่ง นะครับเนาะเอาอัปเดตความเคลื่อนไหวแต่ละมื้อนะครับนักดนตรีกะแกะเพลงช่วงนี้ นะครับแกะเพลงซ้อมเพลงกัน อยากให้มันต่อเพลงเนียนๆอยากให้มันเป็นแบบว่า เพลงให้มันแม่นๆนะครับพี่น้องย่ำเฮาออกงานออกงานใหญ่ ออกงานคอนเสิร์ตทั่วไปเฮาก็จังสิได้แน่น นะครับพี่น้อง เรื่องระบบเวทีเครื่องเสียงเฮากะ ถือว่าตั้งเวทีเตรียมไลฟ์สดวันที่ยี่สิบนี่ก็เฮาก็สิได้ เบิ่งรูปแบบนำว่าอันใดขาดอันใดเหลืออันใดเกินนะครับเฮาก็สิได้ตกแต่งไปนำ นะครับ ส่วนรถบรรทุกเฮาว่าสิเป็นรถสิบล้อ รถอันนี้เฮาก็เดี๋ยวให้สร้างเพิ่นมาเบิ่งให้นะครับเพราะว่าสามปีแล้วจอดไว้นี่ นะครับบ่ได้เคลื่อนย้ายไปไสเลยนะครับรถ สองสามคันเฮาของทีมงานนะครับพี่น้อง เป็นรถสิบล้อยาว นะครับก็มีแต่ให้สร้างมา เกี่ยวกับอ่าของเหลวน้ำมันเครื่อง อ่าน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าสิเป็นอัจจระบีหรือว่าสิเป็น อ่าเช็คยางลบรถ เช็คเครื่อง นะครับพี่น้องเนี่ย มีขั้นนี้ นะครับบ่ทันได้เช็คแต่ขั้นนี้เรียบร้อยแล้วสบายแล้ว สตาร์ทติดปกติซื้อแบตใหม่มาเปลี่ยนแล้ว คันนี้ก็เลยเอามาจอดไว้พี่นะครับ รถตัวนี้ก็จะเป็นรถแก่โต๊ะกับเก้าอี้ นะครับยามออกงานเท่ากับ มีโต๊ะมีเก้าอี้ไปให้พี่น้องนั่งคือโต๊ะจีนนี่แหละนะครับทั้งนี้ เพิ่นสินิยมแบบนี้นะครับเฮ็ด เป็นแบบอ่าร้านเบียร์ ตัวนี้ก็จะเป็นโค้งอ่า โค้งไอ้ตู้ลำโพงกับอ่าเครื่องปั่นไฟนะครับตัวนี้สิเป็นรถเครื่องปั่นไฟกับอันไอ้หยังเขาเจ้าเฮ็ดเป็นหัวเป็นหัวอ้อมไว้นะครับคันบ้านเฮาก็สิประมาณว่าอ้อมสังกะสีนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่สังกะสีเฮาอ้อมเป็นแบบหัว อ้อมหัวแล้วก็อ่า ย้ายโต๊ะย้ายเก้าอี้เพื่อจะ อ่า จำหน่ายขายเบียร์ว่าซะนะครับเนาะ นะครับก็เลยเป็นรถคันนี้แกอัน โค้งเหล็กที่ไปเป็นนั่น แนวอ้อม นะครับคันเว้าคันเว้าแบบทางเฮาคือรถสังกะสีแหละรถแกสังกะสีไปอ้อมงาน นะครับ ส่วนคันนั้นเป็นรถแกโต๊ะแกเตียง ส่วนคันนี้ก็เป็นรถแกโค้งเวทีครับอ่าตู้เครื่องเสียง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโค้งเวทีกับตู้เครื่องเสียง นะครับเตี่ยรถคันนี้ใหญ่ ยาว นะครับ เดี๋ยวก็จะได้เช็ครถเช็คหยังเพราะว่าใกล้สิได้ออกงานแล้วพี่น้อง เมื่อเปิดวงนี่ก็สิได้เคลื่อนย้ายออกไปหาเดินใหญ่ๆ อยู่เขตบริเวณแถวๆนี่แหละพี่น้องเมื่อเปิดวงเฮาก็สิได้เคลื่อนย้าย เอาตู้ลำโพงเอาเวทีไปตั้ง ข้างนอกนะครับ ก็ขึ้นป้ายขึ้นหยังบอกพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานำ นะครับสำหรับมือเปิดวงเนาะผู้ใดอยากมาเที่ยวนำก็ยินดีนะพี่น้องเด้อ นะครับยินดีต้อนรับนะครับมา มือเปิดวง ตำเจียวยังโปกโปกโอ้ตำเจียวขามหน่อยบ่ อ่า เอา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 
บ่แล้วสิไปซื้อน้ำตาลขอเงิน
น่าได้น้ำตาลยันเบิดเลย
เบิดแล้วบ่เฮ็ด
บุ้ย
บ่แม่นเฮ็ดหวานหมักจองเบิดเพิ่นจ้ะ
แม่นบ่น้ำตาลก็คือจังซื้อมามื้อนั้น
<coughs> น้ำตาลเป็นโล
อืม มันมี
เจ้าสุดสมบูรณ์ ตัวแล้วบ่แต่งนี่เห็นบ่
โอ้น้ำตาลเบิดเนาะเดี๋ยวจัดการให้สั่น เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสเส บักเสือมานี่ เข้าบ้านเข้าบ้านเร็วๆ มานี่ ไม่ต้องเถียง
เสืออย่านะ
เข้ามา มานี่ บ่ต้องเว้าบ่ต้องเถียงมานี่ มานี่เร็วๆ บ่ต้องเถียง เถียงยังไงเห็นบ่ถ่ายคลิปอยู่นี่ฮะ นั่งลง หืมมึงบ่ต้องเถียง ไป เอาพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ แล้วจังได ความเคลื่อนไหว จะได้เพิ่มเติมกับจังอัปเดตสู่พี่น้องเบิ่งเป็นลายมือไปเนาะพี่น้องเนาะจะได้กับฝากแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาเด้อนะครับซื้อบัตรจองตั๋วนะครับทักมาหาจันหลอยเลยส่วนตัวก็ได้ Facebook หลอยวันแมนโชว์หรือว่าสิเข้าไปทั้งเพจนะครับเพจหลอย ชาแนล นะครับติ้งหนองมาหาจันหลอยเลยสำหรับท่านที่ซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดวันที่ยี่สิบ ใกล้สิฮอดนี่นะครับพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวพอกันพี่น้องนะครับคลิปหน้าคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำบายดีอยู่ดีเมี่ยงคือเก่าละครับกับวงดนตรีหนุ่มแสงเดือน แห่งสปปลาวนะครับผมเนาะ